สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมเช้าวันนี้ 6 นาฬิกาครับ 20 ธันวาคม 2564 นำข่าวเรื่องการแจกของธกส.มาเล่าให้ฟังครับ ธนาคารธกส.จะแจก รางวัล ผู้ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ทวีโชค หรือบัญชีเล่มแดงนะครับ 23 ธันวาคมนี้นะครับ ผู้ที่ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ทวีโชค กับธนาคารธกส.ทุกสาขาเลยทั่วประเทศมีสิทธิ์ได้ ลุ้น รางวัลในครั้งนี้นะครับโดยทางธนาคารธกส.เนี่ยเขาจะทำฉลากขึ้นมา แล้วก็จะจับขึ้นมา ถูกชื่อใครก็ให้คนนั้นได้รับรางวัล เป็นรถยนต์ถึง 30 รางวัลนะครับแล้วก็ทองคำแท่ง 1 บาทอีก 200 รางวัลนะครับ 23 ธันวาคมนี้เขาจะมีการจับรางวัลนะครับ หลังวันที่ 23 ธันวาคมเราจะติดตามข่าวสารว่าใครได้รับรถบ้างใครได้รับทองบ้าง มาทำคลิปอ่านรายชื่อให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านได้รับรู้รับทราบว่าใครได้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชมที่มีบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคนะครับ บัญชีเล่มแดงตรวจสอบสิทธิ์ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับ และ ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปก็ได้นะครับกดตรวจดูว่าท่านมีสิทธิ์ได้ลุ้นไหม ก็คือ คนที่มีบัญชีเงินฝากคนที่มีเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค 10,000 บาทขึ้นไปนะครับมีสิทธิ์ได้รับโชคมีสิทธิ์ชิงโชคนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรางวัลระดับประเทศแจกรถถึง 30 คันก็ไม่ทราบว่าใครจะได้ทั่วประเทศแจกทองคำแท่ง 1 บาท 200 รางวัลก็ไม่ทราบว่าใครจะได้นะ ส่วนคนมีสิทธิ์ก็คือคนมี บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เล่มแดงและมีเงิน 10,000 ขึ้นไปในบัญชี มีสิทธิ์ ได้รับโชคตรวจสอบสิทธิ์ครับที่คอมเมนต์แรกและลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านได้รับรถได้รับทองครับ สวัสดีครับ